ขนมคลุกงาหรือว่าขนมไส้มันม่วงนะคะ ตามไปดูวิธีทำเลยค่ะ ว่าทำยังไงนะคะ หัวมันเทศนะคะ ติ๋มต้มไว้แล้วนะคะ ประมาณ 20 นาทีแล้วนะคะ มาดูว่ามันสุกยังนะคะ จะใช้วิธีนึ่งก็ได้นะคะ สุกแล้วนะคะ พักให้มันเย็นตัวลงแล้วมาทำขนมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ครัวคุณติ๋มมาอีกแล้วนะคะ วันนี้ติ๋มจะพามาทำขนมหวานทานเล่นหรือว่าทำขายก็ได้นะคะ ขนมคลุกงานะคะ กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ติ๋มด้วยนะคะ มีอะไรบ้างมาดูเลยค่ะ ก็จะมีแป้งข้าวเจ้านะคะ อันนี้ติ๋มใช้ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ แป้งข้าวเจ้าก็ติ๋มใช้ยี่ห้อนี้นะคะ แล้วก็จะมี ติ๋มจะเพิ่มแป้งทอดกรอบไป 1 ช้อนโต๊ะนะคะ มีแป้งข้าวเหนียวนะคะ แป้งข้าวเหนียวก็ยี่ห้อนี้นะคะ ต่อไปติ๋มจะมาขยำมันเทศให้ละเอียดก่อนนะคะ อันนี้ติ๋มจะเอาผสมใส่ในแป้งนะคะ อันนี้จะเป็นมันม่วงนะคะ ตัวไส้นะคะ เนี่ยค่ะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะมีเกลือป่นเล็กน้อยนะคะ ตัวไส้นะคะ อันนี้แป้งข้าวเหนียว อันนี้งาขาวนะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายแดงนะคะ ผงฟูเล็กน้อยนะคะ ครึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็จะมีน้ำมันพืชนะคะ ตัวนี้ติ๋มจะใส่ในตัวแป้งนะคะ อันนี้น้ำร้อนนะคะ น้ำจะนวด ติ๋มใช้น้ำร้อนนะคะ แป้งเราจะได้เหนียวนุ่มนะคะ เนี่ยค่ะ ออกควันอยู่เลยนะคะ น้ำร้อนนะคะ ใส่แป้งลงไปค่ะ แป้งข้าวเจ้านะคะ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ อันนี้แป้งข้าวเหนียวนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ผงฟูค่ะ อันนี้ตัวแป้งนะคะ น้ำมันพืชนะคะ ใส่น้ำมันมะกอกก็ได้นะคะ แต่อันนี้ติ๋มใส่น้ำมันพืช ใส่น้ำตาลไปครึ่งหนึ่งนะคะ ครึ่งหนึ่งเราจะไว้ใส่ตัวไส้นะคะ ขยำแป้งกับอันนี้ก็มันเทศเข้ากันดีก่อนนะคะ ติ๋มจะใส่แป้งทอดกรอบไป 1 ช้อนโต๊ะนะคะ ทำให้มันกรอบมากขึ้นนะคะ ที่ติ๋มเพิ่มแป้งทอดกรอบโกกิไปนะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ขยำให้เข้ากันเลยค่ะ เติมน้ำร้อนลงไปนะคะ ค่อยๆเติมทีละน้อยนะคะ ใส่เท่าไหร่ติ๋มไม่ได้บวกนะคะ ใส่ให้เรานวดกับแป้งเราเข้ากันดีก็พอนะคะ แป้งเรานวดเหนียวนุ่มประมาณนี้นะคะ ติ๋มจะพักไว้แล้วก็ไปทำตัวไส้ก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ มันจะเหนียวนุ่มนะคะ ประมาณนี้นะคะ ติ๋มจะพักไว้แล้วไปทำตัวไส้กันก่อนนะคะ ปิดไว้ก่อนนะคะ ปิดไว้ก่อนนะคะ ติ๋มจะไปทำตัวไส้ก่อนนะคะ ไม่ปิดแป้งเราอาจจะแห้งได้นะคะ ติ๋มก็เลยปิดไว้นะคะ ตัวไส้ก็จะมีกะทินะคะ อันนี้ 150 กรัมนะ ติ๋มจะใส่ครึ่งเดียวนะคะ ใส่หัวกะทิลงไปเลยค่ะ ใส่ครึ่งกวางพอนะคะ ติ๋มไม่ได้ใส่หมดนะคะ เกลือนะคะ ครึ่งช้อนชานะคะ น้ำตาลนะคะ ความหวานตามเราชอบเลยค่ะ ชอบหวานมากก็ใส่มากนะคะ ชิมดูเลยนะคะ ไส้อยากให้หวานมากก็ ไม่หวานก็เติมอีกเลยนะคะ ตัวน้ำกะทิเหลือแล้วนะคะ ติ๋มจะใส่มันเทศบดลงไปนะคะ เคี่ยวให้มันจนเหนียวนะคะ อาจจะใช้เวลานิดนึงนะคะ อันนี้ติ๋มจะเคี่ยวให้มันเป็นก้อนเลยนะคะ ใช้เวลาค่อนข้างนานนิดนึงนะคะ ประมาณนี้นะคะ ติ๋มจะพักให้มันเย็นตัวลงแล้วก็มาห่อกันนะคะ ให้ตัวไส้เย็นตัวลงก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ มันจะเป็นประมาณนี้นะคะ มาค่ะ ติ๋มจะมาตัวแป้งก่อนนะคะ เราจะมาแบ่งตัวแป้งนะคะ อันนี้ติ๋มขอใช้มือไม่ใช้ถุงยาง ใช้ถุงมือแล้วกันนะคะ ล้างทำความสะอาดมาเรียบร้อยแล้วนะคะ มือนะคะ อันนี้จะเป็นตัวไส้นะคะ ตัวไส้ติ๋มก็จะมาก้อนเป็นลูกเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ต่อไปติ๋มก็จะมาใส่ไส้นะคะ เนี่ยค่ะ เป็นอย่างนี้นะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ตัวไส้ใส่ แล้วก็จะตีกลมๆ อย่างนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ นะคะ เราจะให้มันติดงาเยอะแค่ไหนก็แล้วแต่เรานะ เนี่ยค่ะ คลุกไปเยอะๆ เลยค่ะ อย่าให้มันติดเยอะแบบนี้นะคะ เดี๋ยวก็ไปทอดกันเลยค่ะ น้ำมันร้อนแล้วนะคะ ติ๋มจะใส่ดูนะคะ จะให้งาติดมากติดน้อยก็แล้วแต่เราคลุกตอนนี้นะคะ ถ้ามันสุกแล้วสีมันจะเปลี่ยนแบบนี้นะคะ ติ๋มจะตักขึ้นแล้วนะคะ น่าทานมากเลย ดูเลยค่ะ งามันจะมีหลุดออกมั่งนะคะ อันนี้รอบที่สองนะคะ ตักขึ้นให้หมดแล้วนะคะ รอบที่สองนะคะ ปิดแก๊สแล้วก็พักให้มันเย็นตัวลงแล้วมาชิมดูนะคะ มาค่ะ ติ๋มจะมาชิมขนมคลุกงาเราดูนะคะ น่าทานมากเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ติ๋มจะมาดูในไส้ข้างในนะคะ เนี่ยค่ะ มาชิมดูกันค่ะ ยังร้อนอยู่นะคะ อร่อยเลยค่ะ ลองไปทำดูนะคะ งาจากกลมๆ อร่อยมากเลยค่ะ มันร้อนอยู่นะคะ ลองไปทำกินกันดูนะคะ วันนี้ติ๋มไปแล้วนะคะ บาย